อรุณสวัสดิ์นะคะ วันนี้เราจะมี โปรแกรมที่เรียกว่า สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ามรรคเนี่ยนะคะ แม่ก็อาศัยความรู้สึกกันนะคะ จากการที่แม่กำลังจะบีบน้ำมะนาวนะ ปกติเราก็จะหั่นอีกแบบหนึ่งไง แต่วันนี้เกิดความรู้สึกว่า เออ หั่นแบบนี้ก็ได้นะ อย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหมคะ เป็นชิ้นเล็กๆอ่ะนะฮะ แล้ว แล้วผู้ที่ได้มีส่วน ดูแม่แล้วก็ฟังแม่อยู่เนี่ยนะคะ ถ้าใครมีมะนาวมีมีดก็ลองไปเฉือนดูนะ เพราะจริงๆการที่เราก้าวย่างที่จะพัฒนาชีวิตของเราเนี่ยนะคะ คือการสร้างความต่างในหน้าที่ต่างๆที่เรากำลังทำเหมือนแม่กำลังทำ หน้าที่ต่อการเอาน้ำมะนาวเนี่ยค่ะนะฮะ การที่เรามีความรู้สึกอะ ความรู้สึกอะใน ในสิ่งที่เรากำลังทำเนี่ย มันจะเหมือนกับ ทำให้เรากระตุ้นแนวคิดอะ ว่าชีวิตของเราแล้วเนี่ยนะ เรามีทางเลือกนะ เลือกที่จะทำอะไรแล้วได้ประโยชน์คือความรู้สึกที่ดีๆ ต่อสิ่งนี้ โดยเฉพาะคำว่าความต่าง power of difference เนี่ยนะ มันจะ มันจะเป็นอะไรที่ ที่เราสามารถ ให้โอกาสตัวเองได้นะคะ วันนี้ก็ขอแบ่งปันแค่นี้นะ แล้วยังไงคืนนี้เราค่อยมีโอกาสคุยกันนะคะ ค่ะ ธรรมะสวัสดีค่ะ ไปคิดกันเองนะ แต่อย่างน้อยได้ไปฝึกอะ ฝึก ฝึกวิธีที่จะอยู่กับวิถีชีวิตจริงๆด้วย ด้วยเป้าประโยชน์อย่างไรอะนะคะ ประโยชน์ ประโยชน์ทางด้านหน้าที่ต่อโลกโลก หรือประโยชน์ที่จะให้ได้ความรู้สึกดีๆ ต่อสิ่งที่มีโอกาสให้เราได้กระตุ้นแนวคิด ทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นด้วยกายวาจาใจอย่างไรเนี่ยนะคะ ค่ะ ธรรมะสวัสดีนะคะ